สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ เป็นคลิป YouTube ชื่อภารกิจใหญ่ที่ไม่มีใครทำจากช่องพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์โสธิโกครับ ซึ่งคลิปนี้จะพาเราไปดูแนวคิดแล้วก็ภารกิจที่ต้องบอกว่าค่อนข้างเฉพาะตัวเลยของกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมกลุ่มหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เนื้อหานี้เปิดมุมมองเกี่ยวกับแนวทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือนที่เราเคยเห็นกันนะคะ คือจะเน้นโครงการที่สเกลใหญ่มากๆ แล้วก็มีการสืบทอดทางจิตวิญญาณที่ชัดเจนมากค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาสกัดแก่นความคิดกันดูนะครับว่าเรื่องศรัทธาการลงมือทำที่อยู่ในเนื้อหาเนี่ยมันเป็นยังไง อะไรเป็นแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังภารกิจที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เริ่มกันที่คำสำคัญเลยไหมครับ ภารกิจใหญ่ที่ไม่มีใครทำคำนี้มันมีความหมายยังไงบ้างครับในบริบทนี้
จุดนี้เป็นแก่นเลยค่ะ ตามที่ในคลิปเล่าไว้นะคะ คือแนวคิดเนี้ยมาจากคำสอนของคุณยายอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านเป็นเหมือนผู้ให้กำเนิดหรือวางรากฐานสำคัญของกลุ่มนี้นะคะ ท่านเคยบอกกับหลวงพ่อทัตตชีโวไว้ประมาณว่า งานที่ทำกันอยู่นี้มันใหญ่มากนะ ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรค ไม่ต้องไปถามคนข้างนอกหรอก เพราะเขาอาจจะไม่เข้าใจเป้าหมายหรือบริบทของเราจริง ๆ แต่ให้กลับมาหาคำตอบจากข้างในแทน ด้วยการปฏิบัติสมาธิการนำใจไปหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นะคะ
อ๋อ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7
ใช่ค่ะ ซึ่งในสายปฏิบัติเนี้ยเขาเชื่อว่าเป็นจุดที่รวมของสติ เป็นแหล่งกำเนิดปัญญาภายในของเราเองค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ เป็นการเน้นให้พึ่งปัญญาจากการปฏิบัติภายในจริง ๆ ไม่ต้องไปหาข้างนอก แล้วแนวคิดนี้ก็เหมือนกับสืบทอดกันมาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ จากหลวงปู่สดมาคุณยายอาจารย์ มาถึงครูไม่ใหญ่ แล้วก็มาถึงปัจจุบัน
ใช่ค่ะ สืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งมันก็เลยนำไปสู่โครงการที่แบบสเกลมันใหญ่มากๆ อย่างที่ในคลิปยกตัวอย่างมาอย่างเช่นโครงการกฐิน 30,000 วัด หรือจะสร้างวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยแบบเนี้ยมันเป็นขนาดที่แบบเกินจินตนาการคนทั่วไปจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องสเกลใหญ่นี้สำคัญมาก แล้วการจะขับเคลื่อนภารกิจระดับนี้ได้เนี่ยแหล่งข้อมูลชี้ว่ามันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างเลยหนึ่งเลยคือเรื่องศรัทธาค่ะ ต้องเป็นศรัทธาที่มั่นคง ลึกซึ้งต่อพระรัตนตรัย ไม่ใช่แค่เชื่อเฉยๆนะคะ แต่เป็นศรัทธาที่ผลักดันให้ลงมือปฏิบัติจริง พัฒนาตัวเองจริงๆ 2 คือการปฏิบัติธรรม หรือที่ในคลิปเขาจะเรียกว่าการนั่งธรรมะ การทำสมาธิภาวนาเนี่ยแหละค่ะ เขาเชื่อว่าตรงเนี้ยเป็นบ่อเกิดของพลังใจ ของปัญญา ญาณทัศนะ ที่จะช่วยให้ทำงานยากๆ ท้าทายแบบนี้ให้สำเร็จได้
เหมือนมีคำพูดในคลิปด้วยใช่ไหมครับ ประมาณว่า นั่งน้อยตัณหามาก
ใช่ค่ะ นั่งน้อยตัณหามาก นั่งมากปัญหาน้อย คือยิ่งปฏิบัติมากเท่าไหร่ ปัญหาหรือกิเลสต่างๆ มันก็จะยิ่งลดลงไปเอง
แสดงว่าการปฏิบัติภายในเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักเลยนะครับ ขับเคลื่อนทุกอย่าง แล้วนอกจากศรัทธากับการปฏิบัติส่วนตัวแล้วนี่ มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้ภารกิจใหญ่ ๆ แบบนี้ มันเดินหน้าไปได้
มีอีกสองส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือเรื่องความสามัคคีของหมู่คณะ
อ๋อครับ
เพราะงานมันใหญ่ขนาดนี้ทำคนเดียวไม่ไหวแน่นอน แล้วที่น่าสนใจคือในคลิปจะย้ำว่าแรงจูงใจมันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวหรือชื่อเสียงเงินทองนะคะ แต่เป็นเรื่องของบุญกุศล ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยความเข้าใจ ความเชื่อมั่นในเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ต้องมีความเคารพให้เกียรติกันในทีมด้วย และอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยก็คือความกตัญญูค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้ผมว่าชัดมากในคลิป ความกตัญญูต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อครูบาอาจารย์ มหาปูชนียาจารย์ ผู้สืบทอดคำสอนมา ดูเหมือนจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่ แบบว่าทรงพลังมากๆเลยนะครับทำให้เกิดกำลังใจที่จะทุ่มเททำงานเพื่อพระพุทธศาสนาต่อไป
ถูกต้องค่ะ ความกตัญญูเหมือนเป็นเชื้อเพลิงเลยที่คอยหล่อเลี้ยงความมุ่งมั่นอยู่ตลอดเวลา พลังทั้งหมดที่ว่ามาทั้งศรัทธาการปฏิบัติ ความสามัคคี ความกตัญญู มันหลอมรวมกันจนเกิดเป็นความเชื่อมั่นว่า สามารถทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ขึ้นมา
ครับผม โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการบรรลุที่สุดแห่งธรรม ซึ่งก็คือสภาวะการหลุดพ้นสูงสุดตามแนวทางของกลุ่มนี้ และก็ยังรวมถึงการช่วยเหลือสรรพสัตว์อื่น ๆ ให้เข้าถึงธรรมะด้วย อันนี้จะสะท้อนถึงปณิธานแบบพระโพธิสัตว์นะครับ คือมีความรักความเมตตา อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เป็นที่ตั้ง
ฟังดูเป็นเส้นทางที่ต้องอาศัยพลังเยอะมากจริง ๆ นะครับ ทั้งพลังศรัทธา พลังใจจากการปฏิบัติ แล้วก็พลังความร่วมมือของคนหมู่มาก ในคลิปมีการพูดถึงมุมมองจากคนภายนอกด้วยใช่ไหมครับ
มีพูดถึงอยู่ค่ะ ว่าถึงแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือคำถามจากคนข้างนอก ก็ให้รับฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่จะเข้าใจเป้าหมายและวิธีการได้ดีที่สุดก็คือ คนที่อยู่ในเส้นทางการปฏิบัตินี้เอง
อ๋อค่ะ เพราะว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้มันยิ่งใหญ่ แล้วก็มีลักษณะเฉพาะตัวมาก ๆ คือมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก มาปฏิบัติธรรม พัฒนาตนเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนนอกวงการ หรือคนที่ไม่ได้ปฏิบัติแบบเดียวกัน อาจจะเข้าใจได้ยาก คุณยายอาจารย์ท่านถึงได้แนะนำให้กลับมาหาคำตอบจากข้างในเป็นหลักนะคะ
เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมจากแหล่งข้อมูลนี้ได้ว่า กลุ่มปฏิบัติธรรมกลุ่มนี้ เขากำลังขับเคลื่อนภารกิจที่ เรียกว่ายิ่งใหญ่ และไม่เคยมีใครทำมาก่อนจริง ๆ ด้วยพลังหลักๆ ก็คือศรัทธาที่มั่นคง การปฏิบัติธรรม หรือการนั่งสมาธิเพื่อเข้าถึงปัญญาข้างใน ความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวของหมู่คณะ แล้วก็พลังจากความกตัญญู ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายในการรักษาและก็เผยแผ่พระพุทธศาสนา ไปสู่จุดหมายที่เรียกว่าที่สุดแห่งธรรม
จากเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ ก็อาจจะมีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้เราคิดตามต่อนะคะว่า เส้นทางที่แหล่งข้อมูลนี้เล่าให้ฟังเนี่ยดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องของการท้าทายขีดจำกัดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ คือการพยายามทำให้สิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ขึ้นมาจริง ๆ ผ่านการผสมผสานพลังที่มองไม่เห็นอย่างเช่นศรัทธา หรือพลังภายในที่เกิดจากการฝึกจิต กับพลังที่มองเห็นได้ชัดเจนอย่างความสามัคคีของคนจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยความกตัญญูแล้วก็พันธกิจที่ยิ่งใหญ่มาก คือการแบ่งปันธรรมะไปทั่วโลก มันเป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าจริง ๆ ค่ะ ทั้งในศักยภาพที่เกิดจากการปฏิบัติภายใน แล้วก็ในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของหมู่คณะด้วยค่ะ